เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Kil'Groth อันดับ1ประเทศไทยชื่อว่าวรัตยาซีนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ทักผมมาทางเพจนะครับว่าอยากแบ่งปันแนวทางการเล่น Kil'Groth ใน rank Supreme นะครับซึ่งใน top เซิร์ฟที่ผมเห็นในตอนนี้นะครับก็มีคุณวรัตยานะครับที่อยู่ใน rank Supreme นะทุกคนและตัวของ Kil'Groth นะครับเราก็ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแนวทางการเล่น Kil'Groth ใน rank Supreme กันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นตำแหน่ง offlane อยู่แล้วเนาะใครที่กำลังหาแนวทางการเล่น Kil'Groth นะครับเทคนิคการเข้าเลนเทคนิคการฟาร์มนะครับดูคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Kil'Groth อันดับ1กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Awake 10 เม็ดนะครับสีม่วง Spirit 10 เม็ดส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับเป็น rune ตีไวนั่นเองนะทุกคนส่วนพลังแฝงนะครับเขาจะใช้เป็น Holy Summoner นะครับ เรามาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับชิ้นแรกขึ้นเป็นรองเท้าตีไว Talon Broken Spear ดาบวีคทรอยแล้วก็ปิดท้ายด้วย Frost Cape นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Kil'Groth อันดับ1นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม ROV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุดเพราะใช้เพียง Open ID การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า 150,000 คนทั้งรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับมาเซลโค้ดร้านขายเสื้อการ์ตูนมือ2ลิขสิทธิ์แท้มีเสื้อการ์ตูนสวยๆมากมายสำหรับคนรักการ์ตูนเป็นร้านของผมเองโดยตรงปลอดภัย 100% นะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดดีๆมากมายจะจองหรือผ่อนก็ได้สามารถติดตามร้านได้ทุกช่องทางนึกถึงเสื้อการ์ตูนนึกถึงมาเซลโค้ดลิงก์อยู่ที่โปรไฟล์นะครับ มาครับทุกคนมาดู Kil'Groth อันดับ1เดินเกมกันนะครับในเกมนี้เป็นการกด solo rank นะครับอยู่ใน rank Supreme ประมาณ60ดาวนะครับและในเกมนี้ก็ชนเลนกับตัวของยีน่าด้วยนะครับคลิปนี้จะมีเสียงผมแค่คนเดียวเนาะเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยไม่สะดวกมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับเรามาดูการชนเลนกันนะครับผมไม่แน่ใจนะว่า Kil'Groth กับยีน่าเนี่ยต้นเกมใครจะโหดกว่ากันนะครับแต่เริ่มแรกเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นรองเท้าเกราะนะครับโอ้อันนี้ เขาเดินเข้ามาตัด creep ป่าเลยนะครับอัพ2มาเนาะยังไม่เข้า wave นะครับ เดินมาตัด creep ตัวเล็กก่อน ยีน่าเคลียร์ก่อนด้วยได้มาครับโอ้ก็ตัวเดียวก็ใกล้จะเวล2แล้วนะทุกคน แล้วได้รับ creep อีก3ตัวนะครับตรงนี้ เราสไลด์ใส่ยีน่าเลยครับอุ้ยแรงอยู่นะทุกคนอุ้ย ยีน่าต้องเสีย flick นะครับ ต้นเกมก็ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม <laughs> ว่าใครโหดกว่าคือ Kil'Groth เนี่ย skill 2ก็จะเพิ่ม damage ด้วยนะครับแล้วก็ดูดเลือดเนาะตรงนี้ก็จะได้เปรียบนะครับด้วย passive ของ Kil'Groth เนี่ยตีปกติมันก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเก่งมากๆเนาะ หาดูยากนะครับ Kil'Groth ใน rank Supreme แทบไม่เจอเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ หรือว่าใครอยากดูฮีโร่แปลกๆนะ คลิปนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตัวของ Kil'Groth ก็จะเน้นอัพ skill 2นำนะทุกคน ฮีโร่ตัวนี้เล่นเข้าใจไม่ค่อยยากนะครับ ต้นเกมก็ ผมว่ายืนวัดกับยีน่ายังไงก็ไหวนะ นี่ครับใส่เลยใส่เลย skill 2ของ Kil'Groth นะครับ มี damage เวทด้วยนะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แล้ว Kil'Groth คนนี้เนี่ยเขาเอามาเป็น weak ด้วยนะ น่าจะเอามาเล่นในวง fight โดยเฉพาะนะครับ น่าสนใจนะครับ ใครที่กำลังหาแนวทางการเล่น Kil'Groth เนี่ย คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมชอบ skill 2ตอนมันตีนะ หน้าจอมันสะเทือนอ่ะ มันดูแบบตีแรงดีนะครับ เนี่ย น่าเล่นสนุกสนุกนะครับ ได้รองเท้าเกาะมาแล้วนะครับ ในช่วง 2 นาทีเนาะ ถ้า 4 นาทีเนี่ยจะเน้นไปหลอยบ้านอย่างเดียว ผมว่าก็โหดนะ Kil'Groth เก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องการแบบหลอยบ้านนะครับ split lane ตีไว้ด้วยครับ คืออย่าทิ้งเลนแล้วกันนะ อย่าทิ้งเลนให้ Kil'Groth นะครับ ไม่งั้น บ้านแตกแน่นอนนะครับ ตรงนี้คีล่ามาแล้วครับ ยีน่าบอกต้องมาช่วยหน่อยนะ คีล่าเปิด dark นะครับ ulti แล้วหวดเลยหวดเลยครับผมมี weak ด้วย ใส่คีล่าก่อนนะครับ ต้องโยกนิดนึง ให้ซิลช่วยเก็บงานนะครับ ได้ไหมเรียบร้อยครับผม คิกซี่มาช่วยโอ้ยยีน่า flick นะ แล้วตรงนี้ยังไงยีน่าเรียบร้อยครับโดนป้อมตี เกมนี้ Kil'Groth ไม่โดนกดด้วยนะครับ ต้นเกมมาดีมากเลย ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ คือแทบไม่ต้องกลับไปเติมเลือดที่บ่อเลยนะครับ แค่กด skill 2ฟาร์ม creep ไปเงี้ยเลือดก็ใกล้เต็มแล้วนะทุกคน ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วยกันดันเมนต์ขึ้นมานะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าคนในช่องส่วนใหญ่เนี่ยอยากดูฮีโร่ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ เฮ้ยแล้วตรงนี้จะ 2-1 ด้วยนะครับ เอาหวดเลยไงหวดเลย หวดเลยซิลมาช่วยครับ เอาคีล่าก่อนด้วยนะทุกคน รอดไหม slow ไปยังไง ซิลต้องเก็บงานแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ซิลได้มา 2 ตัวนะครับ โหแล้วตรงนี้ 4 นาทีด้วยนะทุกคน เอาเลยครับ ตัวนี้ signature เรื่องการหลอยบ้านนะครับ ตีแป๊บเดียวนะ ตีไปตีไป และเรียบร้อยครับ ป้อมแรกมาแล้วครับผม เรื่อยๆนะครับ ไม่โดนกดก็ไล่ทำเลนไปนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆชิวๆเนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าฮีโร่แพ้ทางเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวของ Kil'Groth เนาะ คือคลิปนี้ก็ไม่ได้สัมภาษณ์ไงทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใครรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าเป็น main Kil'Groth เนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาให้ความรู้กันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการเดินเกมของ Kil'Groth top 1นะครับ ก็ดูลายเดินแล้วก็เทคนิคการเล่นได้นะครับชิ้นแรกนะครับ เขาจะขึ้นเป็นถุงมือลด cooldown ก่อนนะครับ อันนี้แล้วก็ตามด้วย Talon นะครับ ผมว่า Talon เนี่ยเป็นชิ้นที่ Kil'Groth ขาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ได้ดูดเลือดตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีเนาะ Kil'Groth น่าจะชอบนะครับ ก่อนไปเติมเลนนะครับ ก็ทำ wave นะ แต่ด้านบนเขา5ตัวเลยนะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้ไปช่วยเพื่อนนะ ดันยาวนะครับ สไลด์ตีครับตีตีตี เน้นตีกับป้อมครับ หายไปแล้วครึ่งหลอดนะ โดยรวมแล้ว Kil'Groth ก็จะเน้นไปทางเรื่องตีไวนะทุกคน rune ก็จะเห็นได้เลยว่า Awake Spirit นะครับ ก็จะเน้นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ Kil'Groth เนี่ยถ้าตีไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเองด้วยนะครับ ดูดเลือดทีละ104 105เนี่ย ผมว่าก็โอเคเลยนะครับ แต่ก็จะไม่ชอบพวกไอเทมตัดเลือดนะ ตัวดูดเลือดทุกตัวนะครับ จะไม่ชอบไอเทมตัดเลือดอยู่แล้วนะครับ ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยก็จะเล่นยากขึ้นไปอีกนะครับ ก่อนเข้า fight นะครับ ก็จะ skill 2แล้วก็ skill 1นะครับ ulti ก็จะเป็นการล้าง CC นะครับ จะไม่โดน CC นั่นเอง ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Broken Spear เนาะ Broken หรือเปล่า Broken หรือดาวิกอย่างนี้ยังไม่แน่ใจนะครับน่าจะขึ้นเป็น Broken เนาะ ถ้ามีดาบวีคด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ Kil'Groth อยู่ใน fight ได้นานขึ้นนะครับ มีทั้งดาบวีคแล้วก็ spell weak ในตัวเนี่ย ก็ยืนได้นานมาก แต่ข้อเสียผมว่า Kil'Groth เนี่ย late game อาจจะเข้าถึงพวก carry ยากด้วยนะครับฮีโร่ไม่ได้พิวมากนะครับ มีแค่ skill 1 skill เดียวนะครับ ถ้าสไลด์ไปแล้วก็สไลด์ออกไม่ได้นะครับ อันนี้ถ้าจะเล่นนะครับ ก็ต้องดูจังหวะการเข้าด้วยนะครับ บางทีเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ตามเราก็อาจจะตายฟรีได้นะครับ ตรงนี้เขา วัดกับคีร่าเลยนะครับ ไล่เลย มีวีคด้วยเอลสูมายังไงครับ ไล่ทันไหม ไม่ทันนะครับ คือตัวเองเนี่ยก็มีแค่ slow เท่านั้นนะครับ slow อย่างเดียวเลยไม่มี stun นะครับ ตรงนี้เห็นด้านล่างว่างนะครับ ตีเลยครับ ulti ตี ตีเลยครับ ตี กด weak ได้ป้อมก็คุ้มแล้วนะครับช็อตนี้ คนในทีมเห็นว่าอีกฝั่งล่างเยอะนะครับ ก็ออกกลางกันเนาะ หน้าที่ของ offlane ก็มีเท่านี้นะครับทำ wave lane ตัวเองให้สูงแล้วก็ไปเติมเพื่อนเนาะ ช่วงต้นเกมตำแหน่ง offlane เนี่ยพยายามอย่าแพ้เลนนะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองสู้ไม่ไหวเนี่ยเน้นไปช่วยเพื่อนใน team fight ดีกว่านะครับ แต่ช็อตเนี้ยเขา fight กันแบบ Kil'Groth ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ ก็ได้มาแล้ว 3 ตัว เอายีน่าโดนยกอีกนะครับ ได้ป้อมกลางด้วย ชิวจัดนะครับ ไม่มีใครเอาลงแล้วนะ เอายังไงครับโอ้โหหมึกโดนเหยียบนะครับ นี่ถ้า Kil'Groth ได้ทอยเนี่ยคีร่ากับอีลินทำอะไรไม่ได้เลยนะครับฆ่าไม่ตุยนะดูดเลือดก็แรงอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรก็มาฟาร์ม wave นะครับฟาร์ม wave ฟาร์ม creep ป่าฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้อีกฝั่งอยู่ L ขวา3ตัวนะครับเข้าหรือเปล่า โอ้โหเราจะใส่เลยอุ้ยแหลกนิดนึงนะไม่รอดนะครับ ตรงนี้มันเยอะไปนะทุกคนทั้ง4ตัวแล้วยังไม่ได้ทอยด้วยนะครับโดน damage เวทอีลินกับคีร่าก็ล่วงเลยนะ เรามาดูช็อตนี้กันนะครับคิกซี่เนี่ยเขา flick ยกอีลินไม่โดนนะทุกคนแต่ก็น่าจะได้แก๊กมาตัวหนึ่งนะครับโหถ้าเมื่อกี้อีลินโดนยกนะผมว่ายังไงก็ได้ kill อะซิลมาปิดให้สวยๆเลยนะครับคิกซี่ก็โดนคีร่าเก็บไปนะครับโอ้โหเอลสุยืนซูมอันตรายมากนะครับตรงนั้น มี creep ด้วย โดนยีน่าไปครับ ช็อตนี้ซิลเขาบีบอีลินมานะทุกคน โอ้โหโดน burst ไม่ได้ทำอะไรเลยนะช็อตเมื่อกี้2 ต่อ 3 2 ต่อ 3โอ้โหเราไม่รอดนะครับเสีย dark หรือเปล่าเหลือหมึกตัวเดียวไม่มี ulti ด้วยนะครับไม่รอดครับเอาแล้วไงทุกคนเกมพลิกหรือเปล่าครับช็อตนี้ตาย5เลยนะเนี่ย ต้องรอ Kil'Groth ได้ทอยนะแต่ต้องมาดูว่าเขาจะออก Broken หรือว่าทอยแทนนะครับตอนนี้ โหแล้ว late game เนี่ยถ้ามัน เสียจังหวะสำคัญเนี่ยบางทีบาแลกหายทางถึง2ทางเลยนะครับถ้าแย่ที่สุดก็คือโดนจบเกมเลยนะทุกคนเขาเลือกที่จะขึ้นเป็นดาบวีคมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยทอยเนาะโหแต่ตอนนี้คีร่ากับอีลินก็ damage แรงมากแล้วนะครับเกิดมาใหม่ก็ต้องมาทำเลนตัวเองก่อนนะ ทำเลนให้สูงเข้าไว้นะครับการแบบเวลาเรา fight แพ้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำ wave ฝั่งเราให้สูงเนี่ย fight แพ้มา wave อีกฝั่งดันมาอย่างเงี้ยมันก็ใกล้ป้อมเรานะครับโอกาสโดนจบมันก็สูงนะครับ โอ้มีลิเลียด้วยนะเวท3เลยนะครับลืมนับลิเลียไปลิเลียกลางอีลิน carry แต่ผมว่าเกมเนี้ยถ้าขึ้นทอยแบบแรกๆผมว่าก็คุ้มนะ น่าจะช่วยให้แบบยืนได้ง่ายกว่านี้นะครับ ตรงนี้ครับกดดาบวีเข้าไปแล้วก็กดวีอีกชั้นหนึ่งนะ เรียบร้อยครับผม โดนพลังแฝงไล่ยิงนะครับยีน่า อาจจะมีแหลกบางช่วงนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าว หลุดเหรอ อ้าวแล้วเวฟกลางดันมาด้วยนะครับคีร่ามาหลุดช็อตสำคัญด้วยนะทุกคน โอ้โหแล้วแบบนี้เหลือแค่ลิเลียกับอีลินเท่านั้นนะครับ กันยังไงก่อน โอ้โหแล้ว Kil'Groth นี่น่าจะเน้นแต่บ้านนะครับ จบเลยหรือเปล่า จบเลยหรือเปล่า เข้ามาตีตีตีเรียบร้อยครับบ้านแตกครับผม โอ้แล้วคีล่ามาหลุดแบบช็อตที่เขากำลังไหลเลยนะครับ Kil'Groth แบบเก็บศอกมาเจอคีล่ายืนนิ่งอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมเรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณวรัตยามากๆนะครับที่ส่งคลิปมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับเขาก็ได้ฝากมาเป็นช่อง TikTok นะครับช่องนี้เลยนะครับทุกคนสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์แม็กส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดร้านเสื้อการ์ตูนลิขสิทธิ์แท้มือ2นะครับใครที่รักการ์ตูนนะครับชอบดูการ์ตูนเนี่ยยินดีให้บริการมากๆเลยนะครับมีส่วนลดโปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับร้านมาเซลโค้ดนะครับเป็นร้านของผมเองโดยตรงนะครับไปติดตามกันเยอะๆนะครับฝาก FC ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ